ฉันเอาลงบ้านนี้แหละเลยลืมไป
ทุกคนวันนี้พวกเราจะมาเล่น เฮ้ยซอมบี้มาแล้ว
ฮะ
เสียงอะไรอ่ะเพนเนี่ย
ก็คือกติกาก็คือพอจะมีอยู่คนละบ้านแล้วก็ต้องดูกล้องห้ามให้สัตว์ประหลาดเข้าไปในบ้านของแต่ละคนซึ่งพอจะอยู่คนละบ้าน
ทีนี้บ้านโคตร บ้านฉัน
มันมีคนมา
เราเข้าบ้านนี้กัน ดีกว่า เฮ้ยเราต้องมีอะไรปกป้องฐานเรา
ไม่ต้องกลับเข้ามาถามดูกล้องนะ
ฉันกำลังคิดอยู่ว่าจะสร้างฐานแบบไหน
นี่กับเคนนี่ใช้ปืนอันหนึ่งนะ
ถ้าฉันเป็นผมเจอซอมบี้อ่ะเป็นที่ฉันเหมือนเจอซอมบี้อ่ะ
ไหนอ่ะ
ปิดปิดก่อนเลยปิดก่อนเลยฉันปิดก่อนแล้ว
เคนนี่กับนี่ดูกล้องนะเฮ้ยเคนนี่มีคนเข้าบ้านเธออะแบร์เร็วแบร์เร็ว
มันยังไม่เข้ามันยังไม่เข้า
รู้แต่มันพยายามจะเข้าเมื่อกี้
ไม่มันเข้าไม่ได้หรอก
โอเคเคนนี่ไม่มันกับใช้ปืน
มันเหมือนแล้วว่าฉันออกไปมากกว่าตอนเนี้ย
โอเคเคนนี่
มันเหมือนเขาจะกับดักก่อน
ดูกล้องนะเคนนี่ดูกล้องยัง
ดูแล้วดูแล้ว
สัตว์ประหลาดจะค่อยๆแอบนะ
ตอนนี้ฉันกลัวมากฉันฉันแอบแล้วก็ดูอยู่เนี่ย
ถ้าเกิดเห็นสัตว์ประหลาดให้ยิงนะ
โอเคฉันขอเตรียมปืนก่อน
ไม่มีสัตว์ประหลาดไม่มีสัตว์ประหลาด
อ๋อตอนเช้าแล้ว
ยังไม่มีใช่ไหม
ตอนเช้าแล้วออกมาได้ออกมาได้ตอนเช้าแล้ว
เราไปเราไปหาฟินนี่ดีกว่า
ตอนเช้าแล้วคืนนี้ออกมาเจอมันดีได้
มินดี้บ้านเธอคือว่าอะไรนั่นน่ะ
ก็บ้านฐานไง ฐานไม่ใช่บ้าน
ไม่เอาแบบไหนก็ได้
อันนี้ อันนี้เป็นฐานทัพบ้านฉัน
เปล่าฉันเอาแบบไหนก็ได้บ้านฉันเป็นแบบฐานไง
เข้าไปสิ
แบบ
ของฉันเป็น
บ้านคนนี้
ป้องกันเยอะ
ฐานบ้านไม่ออกไม่ออกมา
ก็ถาม
อะไร เราไม่ได้พูดถึง เราพูดถึงบ้านเราอะไร
บ้านทั้งสองคนเป็นฐานอยากเปรียบเทียบ
ก็พูดให้ฟังไงว่ามันเป็นฐานนะทำไมอ่ะ
ทุกคน คนนี้กับนิดเจอกันได้แล้ว
เงียบๆหน่อยได้ปะ
ก็เข้ามาแล้วเนี่ย
มันคนจะลงบ้าน
เราเจอกันแล้วเนี่ย นี่เราอาจจะต้องปิดไม้กั้นไว้ก่อนนะปิดแบบ ปิดแบบงกๆอ่ะ คือแบบดังเหมือนแบบไม่ค่อยมีอ่ะ
ทีนี้เอาไม้ป้องกันตรงนี้
ได้โอเคจ้ะ เอาหลายๆแผ่น ฉันป้องกันไม่ได้ใช่ด้วย อะไรอะอะไรอะ
ทุกคนเราเองออกมาได้
แล้วคงมา
ออกได้จริงนะ
เออนะคง
ตามลงมา พวกเธออยากเล่นมินิเกมหันษาเปล่า
อ่า
ตามมามา
ก็อยากแต่ว่าแป๊บนึงนะ กด
โอเคเข้ามาเลย
แป๊บหนึ่งขอขอตั้งอันนี้ก่อน
มินิเกมอันแรก
เออ ได้ไหม
ออกกำลังกายให้กล้ามบึก
มันไม่ใช่มินิเกมนะคุงอะไร
เฮ้ย
ก็ได้ฝึกออกกำลังกายไง
อ๋อ
พวกเธออยู่ไหนกันเนี่ยตอนนี้คือ
ใช่ไหม
อ๋อออกกำลังกายอยู่
นี่มาทำฉันอยู่
อยู่บ้านเรา
ช่วยด้วย บ้านไหน
บ้านสิบสองอยู่ใกล้ๆอ่ะ
มีนี้ด้วย
โอ๊ย นี่ฉันอยากทำแบบนั้นนะโอ๊ยนี่หนูอยากมันกายพูด
มีบาสเกตบอลด้วย มีบาสเกตบอลด้วยนะทุกคน
เต็มเลย
มายิงธนูด้วย มาเลย มาฝึกกล้ามบึกเลย ทุกคนให้กล้ามบึกนะ
ดูฉันดูฉันแล้วดูมินดี้
เราต้องกล้ามบึกเตรียมพร้อมไว้เพราะว่าตอนกลางคืนสัตว์ประหลาดจะมา ทุกคนต้องกล้ามบึกเหมือนเรา
เธอดูฉันแล้วดูมินดี้ดิ
อ่า
มินดี้ปั่นจักรยานอย่างเดียวเลย มินดี้ดูฉันดูฉันฉันต้องแข็งแรงมากแน่ๆ
ใช่ แข็งแรงมาก
มินดี้ มาฉันปั่นจักรยานก่อน
อันนี้แข็งแข็งแรงกว่า อันนี้แข็งแรงกว่าคินนี่
วันนี้ห้องแข็งแรง
มินดี้
วันนี้ห้องแข็งแรงสุดโอ้ ต้องดูแลสติ
ขับไปเรื่อยๆดิ
ว่าไงทุกคนเป็นไงบ้างแล้ว เป็นไงทุกคนออกกำลังกายดีเปล่า
ทำไมนะคงแปลกๆอ่ะ
ไม่เราไม่ใช่นะคุณแล้วคือ Big G โอเคทุกคนออกกำลังกายเรื่อยๆนะ วันนี้เราจะเป็นคนฝึกสอนพวกเจ้าให้กล้ามบึก เพราะเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับตอนกลางคืน ถ้าสัตว์ประหลาดมาก็ยิงเลยนะ
ได้
ทุกคนลองบอกชื่อเราสิ
บิ๊กจี
Big G พูดเร็ว
บิ๊กจี
ใช่แล้วฉันคือคุณครูของเจ้า Big G แล้วพวกเจ้าก็ฝึก อ๋อ มีเล่นบอลด้วยนะ มีเล่นบอล มีบาสเกตบอลด้วย
นี่ถ้าต่อยมวยอยู่ไหนอะอยู่อันที่เท่าไหร่อะ
เธอไม่รู้เหรอ
อืม
เธอนอนแผ่นอนแออะไรอ่ะ
จำไม่ได้
ทำไมเธอคานอ่ะ เธอร้องไห้ทำไมเธอ
เฮ้ยนี่กำลัง นี่กำลังหาทาง
เธอ
ฉันไม่รู้ว่าอันไหนฉันเลยลองอ่านอ่ะ เออนี่ไง
หยุดอย่าต่อยฉัน
แล้วมันเปิดซอสเยอะจัง
ฉันว่าฉันเตะบอลไปด้วยทำท่าต่อยไปด้วยดีกว่า
จัง
จักจักเรียบร้อย
ใครอยากเล่นฟุตบอลบ้าง
มันนี่เกมอะไรอ่ะ
ลาวลาว
มาแล้ว มาแล้วฟุตบอล
เจี๊ยเจี๊ย
คุยแย่งกันแย่งกัน
เจี้ย
ดีดีดี
เอ้ยเอ้ย
โอเค ใครใครอยากฝึกใครอยากเล่นบาสเกตบอลบ้าง
ลาวลาว
เดี๋ยวมันก็ใกล้กลางคืนแล้วนะอีกไม่นานอ่ะ พวกเธอตามเรามาที่ออฟฟิศของเราเร็ว นี่ตามมาดิ พวกเธอมาเร็วไปที่ออฟฟิศแล้ว นี่คือออฟฟิศของเรา
ฟัง
พวก
สบายสบาย
เราจะดูว่ากล้ามพวกเธอบึกขึ้นหรือยัง โชว์กล้ามทั้งหมดของพวกเธอดิ
ได้เลยแป๊บหนึ่งนะ เออ หนึ่งสองอุ้ยน่าเกลียดอ่ะ
น่าเกลียดอ่ะอ้วนชิบ <laughs> ทำไมเธอแข็งแรงจังเลยอ่ะคินนี่
อืม
ก็เขียนไปฝึก
ประเด็นอ่ะ
งานมาฉันเลยตัวแบบนี้
เก่งมาก
สีผิวมันไม่เข้ากับฉันแล้วฉันเอาสีขาว
ใครอยาก ใครอยาก sit up บ้าง
สีผิวเมื่อกี้ก็เข้ากับเธอแล้วอ่ะ พอเกิน
ใครอยาก
กับ
โอ้ไม่เข้าเลย
sit up
พอเกินไปกับผมอ่ะ
ใครอยาก sit up บ้าง
ไอ้งวยงวยงวยเอางวยงวยงวยไอ้เยอะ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 
ไม่ต้อง sit up แบบนี้
Sit up
เขาบอกว่า S I T
sit up
A U I A ไอ้ลอง เราเห็นปะ sit up อะ
นี่นะ
ง่ายหานี่
เอา
ทีนี้เราหาเจอแล้วอะ
มัน มันเขียนว่า S
S I T U P
S I P
มาเดี๋ยวกดเอง ฝึกภาษาอังกฤษบ้าง
มันใกล้ๆกับ
โอเคทุกคน
คำว่า no อ่ะ นั่นแหละ ใกล้กับคำว่า
ใช้นี้ด้วยใช้นี้ด้วย
no
เอาไปเอาไป
ได้สบายมาก
ไปอือฝึก เออฝึก
ด่านฉันใหญ่ขึ้นแน่เลย
ฝึกฝึก พวกเจ้าต้องแต่งตัวให้ดีกว่านี้หน่อยนะแต่งตัวให้เท่ๆเหมือน
ก็ให้แต่งชุดเนี้ย
อ๋อนั่นมัน
เอฟบีไอ น่ะ
ใช่แล้ว
เราเป็นเอฟ บี ไอ เหรอ
ไม่
เอาเราให้
ชุดไม่
เอฟ บีไอ
แต่ง
อันนี้คือ skin เริ่มต้น
หมายความว่าอะไรอ่ะ
skin เริ่มต้นโอเคพวกเธอ
เอฟบีไอ
ก็พวกเธอทำงานเป็น โอเคป่ะจ๊ะ
คืออันนี้ฉันอันนี้ คือตอนนั้นอ่ะฉันไม่ได้เดินเองใช่ไหมแล้วมันมันเดินเองอ่ะ
เราเคยเป็นแล้ว
แปลกมากเลยอ่ะดูดิดูดิดูดิ เนี่ยเนี่ยมันเดินเองแล้วเนี่ย
เราเคยเป็นแล้ว แล้วคงหยุดไปนั่งเก้าอี้ป่ะ
เนี่ยมันดิ้น จากที่ฉันตรงมันไม่ตรงอ่ะ
เงียบเงียบ
ตามเรามาแล้วทุกคน
มันขยับเองอ่ะ
บางครั้งมันก็ขังได้แต่ตามเรามาแล้วทุกคน พวกเจ้า พวกเจ้า พวกเจ้าต้อง sit up เรื่อยๆ ขึ้นมา sit up บนนี้มา sit up บน
ไม่ฉันจะเอาตรงนี้มันออก
มามามา ใคร sit up ไปด้วยเล่นบาสเกตบอลไปด้วยคือโคตรเท่อะ มาลองแล้ว sit up ไปด้วยเล่นบาสเกตบอลไปด้วยมาเร็ว
อุ้ย เอ๊ะ
เล่นบอลด้วย เออ ใครอยาก sit up ไปด้วยเล่นบอลไปด้วยอ่ะ
อืม
เรา
มาเร็วเอาบอลเอาบอล
เอาวะ
เอาเร็ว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  เอาเร็วเร็วโอเคทุกคน
อืม
ก็อยากต่อยมวยอ่ะ
เอาไปไปต่อยมวยกัน
ต่อยมวยท่านี้แหละ ไป
ต่อยมวย
ต่อยมวยต่อยเฮ้ยบอลบอล อ้าวบอลอยู่ในนี้ ฉันเตะบอลไปให้แล้วใครรับบอลได้
เรารับได้
อ้าว
อืม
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 ยี่ปี เราเตะไกลมากเลยอ่ะนี่เพื่อนๆฉันรู้สึกว่ามันไม่เมื่อยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอเคพวกเธอ ตาม เรามามาตามเรามาเถอะ ใครอยากขี่ใครอยากขี่รถลากนี่รถก็ดิขี่รถลาก
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ถือรถลากอีกอันหนึ่งดิ นี่กดรถลากดิไม่ไม่ไม่ท้อง
ฉันตัวใหญ่มาก
อีกด้านหนึ่ง
แต่เพิ่งนะทุกคน นี่นั่งเออแค่นี้มาเร็วนั่งรถลากเร็ว โอเคไปแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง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  โอ๊ย
แค่นี้นั่งรถลากข้างหลังโอเคไปเลย เย้ บิ๊กจีแกง
เธอแต่ไม่มีกำยำอ่ะเอ้าเอ้า
ไม่เป็นไรทุกคนอยากกระโดดนะ
ไม่กระโดดแต่เธอปล่อยพวกเราอ่ะ
ปล่อยไปเรื่อยๆได้ เรียบลองปล่อยบ้างดิปล่อยบ้างดิ อยากกระโดดนะไม่ว่ายังไงอยากกระโดดไม่งั้นจะโดนทิ้ง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมินดี้ เวนดี้ฉันตกรถเลย
เฮ้ยอยากกระโดดดิ
เห็นนี่กระโดดอ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
โอ้ย ให้นั่งดีๆไม่ได้เลยไง
เข้ามามามาทุกคนใครอยากต่อยมวยกับเราบ้างตรงเนี้ย นะทุกคน
รอด้วย
เฮ้ยเรามีไอเดียเรามีไอเดีย
ดูดิ
อะไรเหรอ
นี่
เออ <laughs> ใครอยากเล่นบอลบ้างเรามีไอเดียโอเคออมอยู่ไหน
ทำสิคนเราสิ
โอเคเรามีไอเดียอยู่ไหนอมดิ อยู่ไหนอะออมเทป
มาอยากแต่งตัว
เท่ไหม
เออ คิดนี้แต่งตัวเลยแต่งตัวเลย
แต่งตัวเหรอแต่งตัวแบบไหนได้เหรอ
เออ แต่ค่า
แบบนี้ก็ตรงสเปคผมดีครับ
เธอเป็นอะไรอะคินนี่
ก็มันตรงสเปคฉันเลย
โอเคถ้าเกิดบอลเกินเส้นพวกนี้เธอแพ้นะมินดี้อยู่ทีมนี้
ใส่ชุดทอม
หยุดหยุดหยุดเฉยๆมินดี้หยุดอย่าอันนี้มินดี้อยู่ทีมนี้คินนี่มาแล้ว
เราเรากำลังหาเกมอยู่เดี๋ยวเราโป๊ะ
เรารู้สึก แปลกๆอ่ะ
เรารู้สึกว่าพอเราใส่ชุดอื่นมันไม่เข้า
รู้สึกแปลกๆอ่ะ
แปลกอะฉันไม่ชอบเลย เอาจริงดิ
คนนี้อย่าเพิ่ง มาตรงนี้แล้ว มาตรงนี้เร็วคนนี้อันนี้ทีมเธอ คนนี้อยู่ตรงนี้ทีมเธอ ไม่ไม่อย่าอย่าเล่นอืมโอเครออืม โอเคก็คือบอลใครเข้าโกใครก่อนชนะนะรีบเล่นเร็ว
น้องๆก็แบบ
อ้าวแล้วทำไมมินดี้มันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไปเร็วไปเร็วอยู่คนละทีมไงแข่งกันเลยแข่งกันเร็ว
ไปดิ
ทีนี้ไปเร็วบอลห้ามเกินเส้นของทีนี่ <laughs> ไป เฮ้ยทุกคนรีบไปแล้วกลางคืนแล้วมาเร็ว
ก็มินดี้เริ่มก่อนนี่นะ
กลางคืนแล้วทุกคนทีนี้มาเร็วกลางคืนแล้ว
เห็นนี่ขึ้นมา
แล้วฉันไม่ออกมาล่ะ
เร็วดิ ไม่ เห็นนี่ไปนั่งตรงนู้น
ไม่นั่งก็ได้ไม่เป็นไรนั่งเลย ทีนี้ข่าวร้ายก็คือจำพวกสัตว์ประหลาดได้เปล่า
อ่า
เออ
เราไปสายรีบไปเร็วกลับเร็ว
ทำไมอ่ะ ฉันเห็นเหมือนสัตว์ประหลาดมันมาแล้วนะ
สับเปลือเหรอ
ใช่ฉันเห็นสับปะเหร่อมาแล้วแล้วก็สัตว์ประหลาดด้วย
ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวเราเร่ง speed ให้เต็มเลย
เร็วๆเด็
เออกำลัง
จักช้าเร็ว
เรากำลังจะส่งเธอที่ฐานของเธอ ไปแล้วบิ๊กจีแก๊งจะไม่แพ้อย่างนี้อย่างแน่นอน
รีบไปทางนั้นจุ๊บจิ๊กแก๊งอะไรตัวฮะ
แป๊บเดี๋ยวเราจะส่งนะ อันนี้ฐานมินนี่กับฐานคืนนี้กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
วิ่ง
รีบเข้าแล้ว
เข้าแล้วเหมือนกัน
โอเค
ไม่มีใคร
ยังไม่มีใคร เอาตัวไป
แนะนำให้พวกเธอกินอาหารกลางคืนด้วยนะโอเค
อือฮึ
โอเคเดี๋ยวเรากิน อร่อยมาก
มันยังไม่มา
มันยังไม่มา
อ๋อถ้าเกิดไม่เห็นตัวอะไรก็พักในบ้าน ก็พักในบ้านไปก่อนได้เลยนะ
โอเคเรากินข้าวก่อนไหม
เราไป เราไปหยิบ น้ำ น้ำ น้ำอะไรเนี่ย
อร่อยดีนี่นะ
น้ำสปีดเหรอ น้ำอะไรเนี่ย กินเสร็จแล้ว ว้าย
รีบเปิดประตูเลย
เห็นไหมอะมินดี้ฉันยังไม่เห็นเลย
เมื่อกี้อะไรอ่ะ เหมือนเห็นตัวเขียวเขียว เดินบลัก
รีบกลับเข้าบ้านแล้ว
ยังไม่มา
ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว
อยากจะกิน
มันยังไม่มามันยังไม่มา มันไม่มามันยังไม่มา
มาวะ
มันไม่มา
โอ๊ยทีนี้ระวัง
มันเป็นตัวเขียวๆมันมันไม่เหมือน คือ มัน ใส่แว่นอะไรไม่รู้ว่ามันตัวเขียวๆอ่ะ
อะไรอ่ะขอดูดิ
ไม่รู้อะ เรากลัวมากเลยตอนนี้ เรากลัว
ยังไม่มีตัวอะไรเข้ามาหาเรา
เฮ้ยไม่เจออะไรอ่ะ แป๊บๆ ไม่มีคนเข้ามาในบ้านเราเหรอ ยังไม่มียังไม่มี ฉันกินข้าวรอแล้วเนี่ย เฮ้ย แป๊บนึงนะ
ไปกว่า
ยิงเราคืนนี้
ตายจ้ะ ฮัลโหลมินดี้
ฮะ
ไม่จริงฉันเจอ มันเข้ามาในบ้านฉันฉันยิงมันไปแล้วมันตายไปแล้ว เธอกินอาหารอยู่หรือเปล่าหรืออะไร
อ๋อ ฉันนั่งดูทีวีอยู่ หมายถึงออกกำลังกายอยู่ หมายถึงออกกำลังกายอยู่ ฉันออกกำลังกายอยู่
อืม ทั้งทางกายดูทีวีไปด้วยอยู่ ฉันกลัวฉันฉันฉันขอทำสิ่งที่ฉันทำก่อนนะ ฉันไม่อยากให้บ้านไฟไหม้
เราจะดักไว้ตรงนี้ เราจะดูกล้องวงจรปิดแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมีตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ปังปังปังอีตัวมา ปังปังปัง อีนัตตู น่าเกลียดเมื่อกี้ฉันเจอตัวอะไรไม่รู้อ่ะ เหมือนไม่ใช่ซอมบี้เลยอ่ะน่าเกลียดมาก
กลัวมากเลยอ่ะ
เก่ง มาก
เธอกลัวเหมือนฉันไหม
เฉยๆไม่มีอะไร
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ฉันจะดูรอบตะเลน
ถ้าเกิดเห็นอะไรแปลกๆ โทรหาเมนดี้ให้มาช่วยได้นะ
ฉันฉันไม่ ฉันไม่เห็นแต่ว่าตอนนี้คือมันมีคนเข้ามาช่วยด้วยแล้วมันมันถือถุงแล้วมันออกไปได้เลยอ่ะอ๋อเป็นอันใหม่แน่เลยใช่ไหมล่ะ
แบร์เลย ไม่นานแล้วนานแล้ว
จริง จริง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 ฉันอยากออกไปสร้างกับดักนะแต่มันสร้างไม่ได้อ่ะ
เออทีนี้ลองลองตามหาบ้านดิมีอะไรแปลกๆเปล่า
บ้านฉันมันเป็นแบบ ไม่มีนะ
สำรวจทุกที่เลยนะกล้องเลยนะ
ไม่มีแต่เมื่อกี้อ่ะคือฉันดูในบ้านใช่ไหมมันมีคนเข้ามาในบ้านฉันอะ
อู้ แนะนำนะคินนี่ถ้าเกิดคินนี่ดูเอ่อคินนี่ต้องดูกล้องนะ
เราเราเราก็เราก็ดูกล้องอยู่เนี่ย เราดูกล้องแล้วเราแอบที่บ้านเราอยู่เนี่ยอุ๊ย กูไม่มีได้ บ้านเราคือไม้เยอะมากเพราะว่าเอาไว้แอบ
อ๋อถ้าเกิด ถ้าเกิดอ๋อเราลืมบอกไปถ้าเกิดศัตรูมันไปที่ตู้เซฟพวกคุณแพ้นะโอเค
โอเค แล้วไอ้ตู้เซฟเอาออกไปได้ไหมเนี่ย
บ๊ายบาย